สวัสดีครับผมเจอเจอกันในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับผม อ่าวันนี้ก็ทุกท่านก็รอคอยกันที่จะเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันนะครับมีสองชุดนะครับชุดแรกก็คือเป็นชุดอ่าหัวอ่าหัวใหญ่ก็คือรัฐบาลนะครับ ผมให้สองตัวครับสองดวงดาวครับดวงดาวที่โคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่ง อ่าลาภะของประเทศไทยนะครับดวงดาวดวงแรกก็คือดาวเสาร์นะครับ ตามต่อควบคู่กันมาดาวศุกร์นะครับนี่ครับ สองชุดนะครับตรงนี้คือสองตัวนี้ครับ ทำดาวเด่นนะครับ ดาวเด่นสองตัวเลยนะครับผมลองเสี่ยงดูอีกสี่ตัวก็คือใช้ได้ทั้งวันนะครับดาวพุธนะครับ ตามต่อขึ้นมาดาว ราหูนะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวศุกร์นะครับอีกดวงดาวหนึ่งดาวเสาร์นะครับนะครับจับอย่างนี้ นะครับ จับสองตัวสามตัวสุดแต่ท่านอันนี้ใช้ได้ทั้งวันอันนี้ใช้เฉพาะรัฐบาลพวกออมสินพวกธกสนะครับเจ็ดหกหกหกเจ็ดนี่นะครับผม นะครับผม อาจารย์มีลิงก์ไลน์กลุ่มมีการวางตัวเลขทุกๆวันนะครับมีหลากหลายอาจารย์หลากหลายแอดมินนะครับมีสองช่องทางที่เคยที่จะขอเข้าลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่งนะครับช่องทางที่สองคือมี มีลิงก์ไลน์กลุ่มใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับ ย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับไลน์กลุ่มนี้นะครับผมอยากให้ทุกท่านจง มีโชคลาภกันนะครับนะครับในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับผม ขอเรียนเชิญนะครับวันนี้ผมขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม